เราจะพัฒนาและเติบโตไปพร้อมกัน Self Camp
อยากให้ทุกคนรักษากำลังใจให้เราได้เดินไปด้วยกันจนจบค่าย แล้วก็ให้ทุกคนได้ complete เป้าหมายของแต่ละคน แล้วก็ happy กับการแบบได้จัดค่าย ได้เห็นน้องแบบมาค่ายเราแล้วได้ในสิ่งที่เราอยากจะให้ แล้วก็ได้ในสิ่งที่เขาอยากจะได้ แล้วก็ตัวเราเองก็ happy กับสิ่งที่เราได้ทุ่มเทไปด้วยค่ะ
ห้องประชุมทางนี้ ของคนที่วางแผน ให้เป็นไปตามยุทธศาสตร์
สดใสสุดๆ นั่นก็จริงจังมากเลยค่ะ นี่ก็ท่านเฮดนะคะ นี่ก็แบบว่าน้องประมาณสามหมื่นล้านคนในมืออีกทีหนึ่งอ๋อ แล้วก็นั่นนะคะ ย่านสามย่านเรามาถึงสามย่านแล้วค่ะทุกคน สามย่านก็จริงจังมากเหมือนกัน โอ้ ตั้งใจสุดๆ นี่นะคะ กระดานคุยกันไปเลยสิบหมื่นล้านเรื่องในหนึ่งวันอีกทีหนึ่งนั่นก็ย่านสามย่านอีกหนึ่งท่านนะคะ ยังไม่จบแค่นั้น ก็ยังมาสู่ ออฟฟิศอีกทีนึงนะคะ อ่ะ นี่ก็แบบว่านั่งคุยงานจริงจังคนเลขาวงวันนี้นะคะ นี่ก็คำนวณจริงจัง
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะพี่
ส่วน อันนี้ก็กิจกรรมชุมนุมสุดๆ อันนั้นก็วงกิจกรรมเหมือนกัน
พิธีกรคุยกับวิทยากร
ยังไม่พอ รอหลอมพระอาจารย์ด้วย ป๊าบ นี่คือสถานการณ์ของห้องประชุมหนึ่ง สนับสนุนคุยกับฝ่ายกิจ แล้วฝ่ายกิจก็เดี๋ยวจะคุยกันเองต่อ เครียดมาก
นะครับมีโค้ดค่ายด้วยนะครับ ซึ่งโค้ดค่ายเราเนี่ยครับมีทั้งหมดกี่ขั้นตอนครับ หนึ่ง
ไหน
ทีมทีมฝั่งพี่ดำ
อ่า
หยิบเลยหยิบเลยอะไรเงี้ย
เอ่อ จากสถานการณ์จากท่านประธานค่ายนะครับ โอ้
แต่คิดว่าฝั่งนี้แน่นอน
อ๋อนี่คะคุณ
เขานำแล้ว
จากสถานการณ์คุณคิดว่าทีมไหนชนะคะคุณตี
โอ้ น่าจะทีมที่สามครับ
ทีมไหนนะ
เขาเขาดูแบบทีมเวิร์กดีพี่
ทีมไหนคือทีมสามแล้วเนี่ย
ด้านขวาครับ โดยเฉพาะคนสุดท้ายก็คือเตรียมตัวอย่างดี
เออ ดีจริงๆด้วย นี่เรามาทำอะไรกันคะ
เอามา
มาอ่านกล่องก็ได้ที่เราอ่านกล่องข้างหลังก็มี เรามาทำอะไร
หา
นี่ไงอ่านอ่านอ่านตามบีบเอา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 บีด้านนี้อ่ะอ่ะโอเคอ่ะเอาใหม่หนึ่งสองสามเรามาทำอะไรคะ
เรามาหาเงินสมทบทุนค่ายค่ะ
ค่ายอะไรคะค่ายอะไรคะ
ค่ายพัฒนาเยาวชน
อืม
Going to do the meditation and uh, a lot of stuff to like make ourselves better.
ในวันที่ ยี่สิบสี่ นี้แล้วนะคะ ก็สามารถมาสนับสนุนค่ายของพวกเราได้เลยนะคะ
สัมภาษณ์น้องค่ายทั้งสองคนของเราหน่อยค่ะว่าวันนี้มาเปิดหมวกหาตังค์จัดค่ายให้ตัวเองรู้สึกยังไงบ้าง ดูวันนี้ วันนี้รู้สึกยังไงบ้างคะ
เขินครับแต่สนุกมาก
สนุกเหรอเขาให้หนูทำอะไร
อ่า อยู่ที่กล่องบริจาคครับ
เอ็นดู เขาบอกว่าทำความสะอาดให้สังเกตใจตอนกวาดพื้นใจเป็นยังไงคะ
ผมรู้สึกว่า ใจผมยุ่งมากครับ
ทำไมอ่ะ
เพราะว่าตอนแรกผมกลับไปเป็นที่เลย พี่เบียร์ก็แนะนำมาให้แบบวางแผนก่อนว่าให้แบบกวาดตรงไหนอะไรยังไง จะได้รับความสำคัญครับ
เออ
เป็นไงบ้างครับพี่ ง่วงครับ
<laughs> สังเกตอะไรได้อีกครับ
สังเกตว่า พื้นมีฝุ่นเยอะมาก
อืม
เราก็เลยกำลังจะถูครับ
อ๋อ
ถู เกตว่ามันชิลขึ้นใช่ไหม ถูเพื่อให้พื้นสะอาดขึ้น พอสะอาดขึ้นเสร็จปุ๊บครับพอเราเห็นฝุ่นปุ๊บเราก็จะได้ถูใหม่ เพราะว่ามันมันสะอาดกว่าเดิม
อ๋ออย่างนี้เองใจเป็นยังไงคะ
อยู่กับตัวอยู่ค่ะตอนนี้
ปลื้มมากตอนนี้คือหิวสุดเลยแบบตื่นขึ้นมาท้องร้อง
อัน
ตอนอาบน้ำก็คือปวดท้องมาก
อ๋อเหรอ
ใช่
อันนี้คือใจตอนนี้ตอนขัดพื้นอยู่ว่าหิวใช่ไหม
น้องเออใช่ไหม
ทำบ่อยๆการกดแบบหน้าก็จะดีขึ้น
โอ๊ยมันน่ารักอ่ะ
จากนั้นก็ช้อนค่ะสอง
ก็บอกว่าพี่ฝ้ายอ่ะจริงๆไม่ต้องใช้ไมค์ก็ได้ เพราะว่าเสียงพี่ฝ้ายก้องกังวานอยู่แล้ว ใช่เพราะชาติก่อนน่าจะทำบุญชักชวนคนทำความดีเยอะ